มาชมสวน มาชมสวนอยู่ในบ้านเราเองนะคะ นี่ ดอกมะเขือเทศราชินี นี่บานสีเหลืองๆ สวยงาม เดี๋ยวเราจะเอาไม้มาปักแล้วก็ให้เขาขึ้น มันจะเป็นไรไหม เราจะมาปักให้เขายืนขึ้นเนาะ นี่ค่ะ รู้สึกว่าเขาจะล้มลงมา เพราะว่าเขาจะต้องเป็นต้นยาวๆเนาะทุกคน อุ้ย หลายต้น หลายต้นอยู่ ขึ้นอยู่นะเนี่ย เอาแค่เอาเม็ดมันมาหว่าน มาเม็ดมันมาโปรยลงก็ได้กินเด้อทุกคน นี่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  เป็นหน่วยแล้ว เป็นลูกแล้ว นี่นี่ เดี๋ยวหาไม้ยาวๆมาปักแล้วก็ ปักให้เขาขึ้นเนาะ นี่ ปักให้เขาขึ้น หาไม้ที่ไหนนะ มองดูไม้ หรือว่าจะเอาเป็นเหล็กเล็กๆ เหล็กจะร้อนเนาะ เหล็กเล็กๆเราเยอะอยู่ เขาอยู่กระถางเล็กๆไงนี่ อยู่กระถาง อยู่กระถางเล็กๆแบบนี้ ได้สองต้น สามต้น มันจะแยกออกไหม อุ้ย เบี้ยก็มีเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราจะแยกออกเนาะ นี่ ใส่ปุ๋ยด้วย จะได้ นี่นี่ เป็นเบี้ยก็มี เดี๋ยวมาแยกออกเนาะ นี่ ถ้ามันเบียดกันอยู่อย่างนี้แล้วเขาก็ไม่โตนะทุกคนเนาะ จะต้องแยก รู้แล้ว ทีนี้เราก็จะเอาเม็ดเข้ามาเทลงตรงนี้เนาะ เดี๋ยวไปซื้อมากินใหม่ แล้วก็โตอยู่นะนี่ ได้กินอยู่เนาะ โอ้ย หักแล้วยอดนี้ ดีนะที่เป็นใบไม่ใช่ยอดเนาะ ต้องระวัง ต้องค่อยๆเนาะ เอ๊ะ จะทำไงดีนะ ต้นพริกนี่ก็ได้กินอยู่ แต่ก็ไม่งามเท่าไหร่เนาะ แต่แก้ขัดได้อยู่นะ กำลังออกดอก เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่ดีกว่าเนาะ ปุ๋ยอะไรดีวะ ปุ๋ยมูลวัวบอถึงจะงามเนาะ มันใส่ต้นมะนาวได้ดกมากๆเลยนะ แล้วเราจะเอาปุ๋ยมูลสัตว์มาใส่ให้เขาเนาะ จะได้งามๆ เอาดินโปะข้างหน้า จะได้มีกลิ่นเนาะ เดี๋ยวเราจะแยกตรงนี้ออกก่อน แยกต้นเล็กๆออกเนาะทุกคนเนาะ ใส่กระถางที่เบาๆ จะได้ไม่ยกไม่หนัก กระถางที่เบาๆ เอาตัวไหน เอาตัวนี้เหรอ นี่ ตัวนี้ไม่มีมูล ไม่โตแล้วเนี่ย คว่ำลงเลย โอ้ อย่าหักเด้อ อย่าหักเด้อนี่ โอ้ ก่อนอื่นเราต้องเอานี้ขึ้นก่อนเนาะ นะ เอาขึ้นก่อน เดี๋ยว หาไอ้นั่นก่อน คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวหาไอ้นี่มาใส่ก่อน พอดีเรามาเจอโดยบังเอิญก็เลยถ่ายแบบเร่งด่วนให้ดูนะ ว่ามะเขือเทศราชินีเขาก็ปลูกง่ายขึ้นง่ายนี่ค่ะ แค่ใช้เมล็ดนะคะ เมล็ดที่เราซื้อมากินนะคะ จากแมคโครนั้น กินไม่หมด แล้วก็กินไม่ทันเนาะ มันสุกก่อนเนาะ มันเละก่อน แล้วก็เอามาโรยใส่ตรงนี้ กระถางนี่ค่ะ กระถางที่เรามีอยู่นี่ค่ะ มันก็เกิดเองนะคะ เราเกิดเอง เกิดเองโดยธรรมชาติของเขาเลย งอกขึ้นมาเป็นดอก เป็นผลให้เรากินด้วย เดี๋ยวรอให้สุกเราก็จะมาปลิดกินทีละเม็ดละเม็ดเนาะ ไอ้น้องหมานี่ก็อย่ามากินของแม่เด้อ นี่เดี๋ยวแม่ อันนี้ข้าวแล้วก็ใส่เป็นปุ๋ยเนาะทุกคนนี่ เดี๋ยวเราจะเอานี่ แล้วเราเอากระถางมาแยก เอามาแยกเนาะ เอาดินใหม่ใส่ นี่มันแน่นไป ดินมันแน่นแล้วอันนี้ แล้วเราก็จะเอาปุ๋ยมาใส่ใหม่ อีกหน่อยเราจะเอาใบสำสามาใส่เนาะ ไอ้น้องหมาก็จะช่วยนะ เนี่ย เออ นี่ แล้วเราก็จะมาใส่ปุ๋ยเนาะ เอามูลขี้เถ้ามาใส่ เอาขี้เถ้ามาใส่ข้างล่างเนาะ มันจะได้ไม่มีเชื้อราเนาะ รากจะไม่เน่า เดี๋ยวเรามาติดตามตอนต่อไปที่เราจะทำไม้นั่งร้านให้เขาเนาะ ให้เขาสูงขึ้นไป รถไม่ลอยลงมา เดี๋ยวน้องหมาจะมาทำเขาหักเนาะ รอสักครู่นะคะ คลิปต่อไปนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาแยกอันนี้ด้วยนี่ แยกต้นเล็กด้วยนะคะ เนาะ ทุกคน สวัสดีจ้า